โอเคก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องๆชาวการีนาฟ f i ไฟทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมตัต้อสนสีชาแนลนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำแฟชั่นฟ f i ไฟนะครับก็เป็นเสื้อยืดอินฟินิตแบบสายฟีนะครับผมก็ตามคลิปที่แล้วนะครับที่พี่ได้บอกไว้เนาะโอเคสําหรับแฟชั่นสายฟรีสายงบน้อยวันนี้นะครับผมพี่ก็เลือกมาจํานวนทั้งหมด12ชุดนะครับผมจะเป็นไงนั้นเราก็ไปเริ่มแต่งตัวกันเลยครับผม Yeah, Everybody knows that I'm breaking down Everybody knows I ain't faking now Everybody knows my heart's faking now Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone I don't really ever feel at home On my own, in the zone That's the only way I know Feeling low, about to blow back up Here Here I will never let the doubt creep in Gotta pop a couple more aspirin I don't think I'll ever let you Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold yeah. outside. โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ12ชุดที่พี่คัดมาในวันนี้ก็มีชุดไหนที่โดนใจน้องๆบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมหรือน้องๆคนไหนที่อยากเห็นแฟชั่นแบบไหนครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด s u b สไ r i b e ให้พี่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ